ฝึกอ่านประสมคำสระอา กับอักษรต่ำเดี่ยว การอ่านสะกดคำแบบมีตัวสะกด ชุดที่ 3งออางา งากองาก งานองาน งามองาม งาดองาด งาก งาน งาม งาด งออางา งางองาง งาวองาว งายองาย งาง งาว งาย นออานา นากอนาค นา นอ นาน นา มอ นาม นา ดอ นาด นาค นาน นาม นาด นออานา นางอนาง นาวอนาว นายอนาย นาง นาว นาย ยออ ยา ยากอยาก ยานอยาน ยามอยาม ยาดอญาติ ยาก ยาน ยาม ญาติ ยออายา ยางอยาง ยาวอยาว ยายอยาย ยาง ยาว ยาย รออารา รากอราก รานอราน รามอราม ราดอราด ราก ราน ราม ราด รออารา รางอราง ราวอราว รายอราย ราง ราว ราย วออาวา วากอวาก วานอวาน วามอวาม วาดอวาด วาก วาน วาม วาด วออาวา วางอวาง วาวอวาว วายอวาย วาง วาว วาย มออามา มากอมาก มานอมาน มามอมาม มาดอมาด มาก มาน มาม มาด มออามา มางอมัง มาวอมาว มายอไม มาง มาว ไม ลออาลา ลากอลาก ลานอลาน ลามอลาม ลาดอลาด ลาก ลาน ลาม ลาด ลออาลา ลางอลาง ลาวอลาว ลายอลาย ลาง ลาว ลาย เก่งมากจ้ะเด็กๆ เรียนไปพร้อมๆกันนะ